สวัสดีค่ะ Mitsubishi Strada นะคะทุกท่าน ราคาตัดเงินสดอยู่ที่ 75,000 บาท ราคานี้ก่อนเก็บงานนะคะ อันนี้เจ้าของแจ้งไว้เลยนะคะทุกท่าน เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 cc ก่อนเก็บงานนะคะ สภาพตามรูปเลยนะคะทุกท่าน เล่มชุดโอนครบนะคะ เครื่องดีแอร์เย็นไม่มีผุค่ะ ขายตัดเงินสดอย่างเดียวนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อดูรถทดลองขับได้ค่ะทุกท่าน เบอร์ติดต่อใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ พร้อมกับรายละเอียดต่างๆค่ะ ภาษีพรบนะคะ ปี 65 เดือนมีนาคมนะคะคันนี้ สภาพยังโอเคอยู่นะคะทุกท่าน แต่ภายในก็ไม่มีเบาะนะคะ ขายตามสภาพนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สนใจสายปั้นถูกใจนะคะ ติดต่อไปได้ค่ะ ไปดูไปทดลองขับไปดูเครื่องดูเกียร์ด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเองสำหรับในวันนี้นะคะ แอดมินก็ขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ